ผู้ประกอบการค้าไข่จันทบุรีค่ะได้บอกว่าวันนี้ไข่ไก่มีการปรับขึ้นราคา 6 บาทต่อแผงนะคะซึ่งก็เป็นไปตามที่สมาคมกำหนดมาให้โดยราคาไข่ไก่วันนี้เบอร์ 0 แผงละ123 บาทเบอร์ 1 111 บาทเบอร์ 2 107 บาทเบอร์ 3 105 บาทเบอร์ 4 96 บาทเบอร์ 5 72 บาทซึ่งที่ผ่านมาราคาคงที่มา 1 เดือนแล้วค่ะเพิ่งจะมีการปรับขึ้นราคาส่วนสาเหตุที่ขึ้นก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าเกิดมาจากสาเหตุอะไรค่ะเพราะว่าสถานการณ์ไข่ในตอนนี้ก็ไม่ได้มีขาดตลาดหรือว่าล้นตลาดแต่อย่างใดขณะที่การซื้อของผู้บริโภคก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักยังคงหาซื้อกันตามปกติค่ะส่วนใหญ่นิยมซื้อคนละครึ่งแผงและ1แผง ซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 4 จะขายดีมากในช่วงนี้ค่ะพร้อมกันนี้ก็ยังเปิดเผยว่าอยากให้ลูกค้าทุกคนเข้าใจถึงสถานการณ์ด้วยนะคะว่าราคาที่ขึ้นมานี้ไม่ได้มาจากที่เป็นผู้กำหนดราคาแต่อาจจะมาจากหน้าฟาร์มค่ะหรือเป็นไปตามกลไกตลาดซึ่งคาดว่าอีกไม่นานราคาก็จะปรับลดลงสู่สภาวะปกติค่ะและก็วานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะช่วยตรึงราคาเอาไว้ก่อนด้วยค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าช่วงนี้ราคาไข่ปรับขึ้นจริงไหมแล้วก็ขึ้นมาเท่าไหร่บ้างครับ
อ๋อมันก็มีส่วนจริงอะค่ะเพราะว่าข้าวของอะไรมันก็ขึ้นนะเนาะมันก็ต้องขึ้นตามกันอยู่แต่เวลาไข่ถูกก็ไม่ยอมซื้อ <laughs> ชอบซื้อของแพงอะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะที่ซื้อกันก็เนี่ยคนละแผงสองแผงครึ่งแผงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มีบ้างมันเป็นบางวัน บางวันอยากจะดีก็ดีบางวันไม่ดีก็โอ้ <laughs> ได้
วันหนึ่งอย่างเงี้ยเราเฉลี่ยแล้วขายได้ประมาณสักกี่แผงครับถ้า
ก็ได้30มั่ง40มั่งแล้วแต่ แต่คนนี่ถ้าจริงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะเนาะแต่คนมีตังค์แต่คนไม่มีตังค์ มันมองดูอะไรมันก็แล้วว่าแพงไปหมดอะไรเงี้ย แต่แล้วมัน ก็สมดุลของเขาแหละถ้าต่ำไปกว่านี้มันก็เป็นไปไม่ได้อีกเนาะแผงนึง60-70 บาทอะไรเงี้ยมันก็ ไม่น่าจะมี
ขณะที่คุณณภาพรทองรัตน์เจ้าของร้านโชคนภาจันทบุรีค่ะได้บอกว่าขณะนี้ราคาน้ำมันปาล์มปรับลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะโดยน้ำมันปาล์มแบบถุงยัง ยกลังนะคะขณะนี้ซึ่งขายอยู่ที่ราคาลังละ730 บาทจากเมื่อวานราคา800 บาทค่ะส่วนน้ำมันถั่วเหลืองแบบเป็นขวดตอนนี้ราคาลังละ830ถึง820 บาทขายปลีกขวดละ70 บาทค่ะซึ่งก็ถือว่ายังไม่ได้ลดลงมามากนักค่ะและน้ำมันปาล์มเป็นขวดแบบลังตอนนี้ลังละ 730 ถึง 740 บาท ซึ่งก็ขายปลีกอยู่ที่ขวดละ 64 บาท ซึ่งปรับลดลงมาถึง 6 บาทด้วยกันต่อขวดนะคะ แล้วก็คาดว่าราคาน้ำมันปาล์มจะปรับลดลงอีกอย่างต่อเนื่องค่ะ สาเหตุที่ราคาปรับลดลงอาจจะเกิดจากปาล์มในช่วงนี้มีจำนวนมาก เลยทำให้ราคาน้ำมันลดลงไปด้วยค่ะ ส่วนพฤติกรรมของผู้บริโภคยังคงหาซื้อกันตามปกตินะคะ ไม่ว่าจะถูกหรือว่าแพงค่ะ เพราะว่าเป็นของที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และก็จำเป็นต้องใช้เกือบทุกครัวเรือนด้วยค่ะ
ลงจริงค่ะ จากปกติ ต่อ 1 ลิตรเนี่ยอยู่ประมาณ 70 บาท ตอนนี้เหลือ 63 บาท ลงไปตกแล้วก็ถุงละประมาณ 7 บาทค่ะ ด้วยราคาปาล์มที่ลงหรือเปล่าอะค่ะ
แล้วตอนนี้การซื้อของผู้บริโภคในช่วงนี้ถือว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้ำมันมีการตุนไหมหรือว่าคนยังซื้อปกติ
ซื้อปกติค่ะ ลูกค้าไม่ตุนค่ะ ยังไงก็ต้องใช้เนาะไม่ว่ามันจะ ลงหรือว่ามันจะขึ้น
แล้วจากการที่เราคาดการณ์ไว้ว่าเราคิดว่ามันจะมีแนวโน้มที่จะลงอีกสักนิดหนึ่งไหม
น่าจะนะพี่ว่าแนวโน้มน่าจะลงอีกอะค่ะ เพราะว่าดูราคาแล้วคือลงแบบ ลงเยอะเลยค่ะ ลงมาเยอะๆๆๆเลยค่ะ ตอนนี้พี่ก็ สั่งมาเท่าที่มันจะขายในแต่ละช่วงแต่ละวีค ไม่สั่งเยอะเพราะเดี๋ยวถ้ามาลงพี่ก็จะลงไม่ทันเขา